มังกรในโลก Fantasy จะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลย เอาละครับวันนี้มังกรที่ผมจะมาออกแบบก็คือมังกรน้ำแข็งนะครับซึ่งรูปร่างของมังกรน้ำแข็งนะครับที่ที่อยู่ของมันก็คือเป็นภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะนะครับอ่าแล้วก็ ลักษณะที่อยู่อาศัยเนี่ยมันชอบอยู่ในถ้ำนะครับที่มีความหนาวเย็นสูง ลักษณะทางกายภาพของมันนะครับคล้ายมังกรน้ำนะครับมีเกล็ดเป็นเมือกเมือกนะครับแต่ว่ามันเป็นมังกรน้ำที่ออกมาจากน้ำแล้วนะครับขึ้นมาอาศัยอยู่บนภูเขานะครับ ซึ่งลักษณะนะครับลมหายใจนะครับไม่ใช่พ่นไฟนะครับแต่พ่นไอเย็นแทนนะครับ ซึ่งลักษณะอาหารที่มันกินนะครับทำ อากาศอุณหภูมินะครับทำให้ร่างกายมันเย็นนะครับซึ่งสามารถพ่นไอเย็นทำให้สิ่งของที่ได้รับไอเย็นนั้นติดลบนะครับอยู่อุณหภูมิติดลบสู่ อุณหภูมิเยือกแข็งนะครับทำให้เป็นน้ำแข็งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโล่สิ่งของต่างๆก้อนหิน พื้นที่ต่างๆทุกอย่างนะครับก็จะกลายเป็นน้ำแข็งจากไอเย็นของมันนั่นเองนะครับ ซึ่ง <coughs> ซึ่งผมกำลังออกแบบซึ่ง ซึ่งมังกรน้ำแข็งเนี่ยไปขโมยภัตตาหารของมนุษย์นะครับแย่งสัตว์ นะครับอ่าซึ่งต้องทำให้มนุษย์เนี่ยตั้งตัวแทนล่ามังกรนะครับเรียกว่าอัศวิน อ่านักล่ามังกรขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อกำจัดมังกรให้สิ้นซากนะครับซึ่ง ซึ่งพวกนี้มักจะมาล่ามังกรในช่วงที่มังกรจำศีลนะครับซึ่ง อาหารจะไม่ค่อยมีนะครับทำให้มังกรจะพ่นลมหายใจไม่ได้นะครับโอเค ซึ่งตัวลักษณะมังกรน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นตัวเมียนะครับอ่า ซึ่งตัวเมียเนี่ย มันมักจะหวงที่หวงไข่นั่นเองนะครับอ่า <coughs> ซึ่งตอนนี้อ่ามังกรก็ได้เห็นว่าอัศวินนั้นคือผู้บุกรุกนะครับมันก็เลย ก็เลยป้องกันตัวเองนะครับโดยการพ่นไอเย็นเข้าไปนะครับ ลักษณะก็จะมีเกล็ดนะครับเขาก็จะมี โค้งโค้งสีขาวนะครับ โอเคส่วนครีบหลังตรงกลางนะครับมีครีบนะครับเหมือนมังกรน้ำนะครับแต่ไม่ใช่มังกรน้ำนะครับเป็นมังกรน้ำแข็งนะครับเกล็ดก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่าซึ่งลำตัวที่ท้องนั้นก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนเขี้ยวนะครับกรามล่างก็จะเยอะกว่ากรามบนนะครับอ่า แล้วก็ตรงแผงหน้าท้องนะครับก็เหมือนชุดเกราะที่แข็งแรงนะครับอ่าที่มีครีบสั้นสีฟ้านะครับแล้วก็ที่คางด้วยนะครับแล้วก็ อ่าส่วนกล้ามเนื้อนะครับก็จะหนาๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นมังกรที่อยู่ อ่าบน อุณหภูมิติดลบนะครับแล้วก็ สถานที่ที่มีหิมะปกคลุมอย่างหนาแน่นนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้ไขมันกล้ามเนื้อนะครับเพื่อที่จะ คงอุณหภูมิในร่างกายของมันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีหิมะปกคลุมหนามากนะครับ background หลังเนี่ย ซึ่งผมก็จะออกแบบเป็น มังกรกำลังสู้กับอัศวินนะครับ <coughs> ที่เข้ามารุกรานนั่นเองนะครับโอเคเกล็ดจะหนาเป็นสีน้ำเงิน ไม่ใช่เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับจะเป็นสีน้ำเงิน หนาๆนะครับ สีกลมๆหนาๆนะครับเพื่อ คงอุณหภูมิในร่างกายนะครับจะสีเทาซีดๆฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ส่วนที่ที่เกราะตรงกลางนะครับมันเป็นเหมือนคริสตัลหรือว่าเป็น เหมือนกับน้ำแข็งนะครับไม่ใช่คริสตัลมันคือน้ำแข็งนั่นเองนะครับ <coughs> น้ำแข็งสีฟ้านั่นเองนะ โอเคแล้วก็มีปีกหนานะครับแต่ โอเคเกล็ด มันก็จะออกเทาๆเข้มๆหน่อยนะครับแต่นี้มันไม่มีแสงนะครับ ทำให้สีผิวมันเข้มนะครับตาสีฟ้านะครับ แล้วก็มีไอเย็นรอบๆนะครับที่ตัวนะครับอุณหภูมิของมันจะปล่อยความเย็นมาแล้วก็พ่น พ่นไอเย็นใส่ มังกรนะครับที่คางก็จะเป็นน้ำแข็งตกผลึกน้ำแข็งนะครับ อ่า ซึ่งอัศวินก็จะมีดาบนะครับโอเคแล้วก็หิมะนะครับซึ่งอัศวินเนี่ยก็จะเอาเป็นคน แถบ ยุโรปนิดนึงนะครับ อ่าก็เป็นผิวเข้มๆนิดขาวๆเข้มๆนิดนึงนะครับ แถวแบบนิวซีแลนด์ไอซ์แลนด์กรีนแลนด์นะครับเพราะว่าแถวนั้นจะมีหิมะปกคลุม แล้วก็อัศวินก็จะใส่ชุดเกราะสีเทานะครับแล้วก็มี ดาบที่แข็งแรงสีดำนะครับแต่ ดาบนั้นถูกไอเย็นแช่แข็งนะครับก็สามารถไม่คมนะครับมันจะทำให้ดาบลื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยนะครับอะไรที่โดนลมหายใจมังกรจะแข็งอุณหภูมิติดลบแข็งเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ เหมือนกับเอาปลาแช่ช่องฟิตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับนี่ไง ก็อัศวินนี่ก็ ตอนนี้ก็โดนไอเย็นไปครึ่งตัวแล้วนะครับสามารถไม่ไม่สามารถขยับได้ครึ่งตัวนะครับ ก็เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับก็ก็สู้ต่อสู้ยากลำบากมากนะครับมังกรน้ำแข็งต้องใช้ไฟนะครับ ก็คือบุคคลเนี่ยเวลาจะมาสู้กับมังกรน้ำแข็งต้องพกไฟมาด้วยนะครับแต่มันไม่ได้พกมานะครับพกแต่อาวุธมานะครับก็ พกมาแต่อาวุธก็เสียเปรียบมังกรนะครับก็เสียไปเรียบร้อยนะครับออกแบบมังกรน้ำแข็งนะครับอยากให้ออกแบบมังกรธาตุอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน